ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ที่ช่องหลีเดก็เองนะคะ ก็นี่ที่ห้องนอนแล้วนะคะว่ามาจะเป็นเรื่องห้องนอนจริงๆแล้วพรุ่งนี้จะเป็นโรงเรียนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ว่าจากนะก็คือเหตุว่าห้องนอนจะประมาณสองทุ่มนะคะ ก็จะแปลว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะห้องสวยๆหรูนะคะ ก็จะเป็นจะแปลว่าจะมีห้องนอนจะมีสอง สองเตียงด้วยกันค่ะ มีจะมีพวกตุ๊กตาหมีด้วยนะคะ นี่ตุ๊กตาหมีเขาว่ามันจะเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักนะหอมตัวนั้นด้วยนะคะ ก็ที่ว่าตุ๊กตาแบบ ต่างด้วยนะคะ เดี๋ยวจากนั้นตุ๊กตาหมีสีแดงเสร็จแล้วก็จะเป็นตุ๊กตาหมีขาวน่าใสสะอาดนะว่าเป็นสำคัญของตุ๊กตาน่ารักด้วยนะคะ นอกนอกจากนั้นตัวกลางเสร็จก็มีตุ๊กตาสีน้ำตาล แล้วก็สีน้ำตาลทำว่าเห็นหน้า ได้ดีด้วยนะ นอกจากนั้นตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาลาคูมะ
อีหยังจ๊ะ
เท่าไหร่
ยี่หก
ตุ๊กตาลาคูมะก็
ทำไมอ่ะ
ด้วยนะคะ
เฉย
เป็นยังไงบ้างคะ ดูตุ๊กตาก็มีสี่ตัวด้วยนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาลาคูมาแล้วก็ตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆจิ๋วต่างด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็นตุ๊กตานี้เลย มีตุ๊กตาอื่นๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้ขอตรวจสลับไว้กดอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe เขาช่องเยหมีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย